นะผมแน่นอนว่าตัวตนของพวกเรา มันไม่มีส่วนไหนที่มันดีไปซะทั้งหมดอยู่แล้ว มนุษย์เราประกอบด้วยความไม่สมบูรณ์แบบทั้งนั้นนะผมและด้วยความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าคุณนั้นต้องทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณนั้นพยายามที่จะทำให้ตัวเอง perfect ตลอด มันก็เท่ากับว่าคุณนั้นหลอกตัวเอง มันก็เท่ากับว่าคุณนั้นหยุดการเติบโตของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเนี่ยวันวันหนึ่งของเราเนี่ยบางทีมันก็อาจจะดีนะครับตอนนั้น แต่บางครั้งเนี่ยเรากลับได้วันนั้นเนี่ยกลายเป็นวันแย่ๆไปซะหมดเลย ก็คือสมมุติวันนี้นะผมคุณมีความรู้สึกดีๆ คุณทำอะไรที่แบบทำตามเป้าได้สำเร็จแล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันมีความคิดแวบนึงหรือมันมีอะไรในชั่วขณะแวบนึงนะผมที่มันเข้ามาหาคุณ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไขว้เขวแล้วก็หลอกตัวเองว่าวันนี้กลายเป็นวันที่แย่ไปซะทั้งหมดนะผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะมาบอกว่าไอ้วันแย่ๆทั้งหลายที่คุณคิดไปเองแท้จริงแล้วเนี่ยมันแย่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า และถ้ามันไม่ได้แย่อย่างนั้นจริงๆ และมันมีปัจจัยอะไรบ้างนะผมที่มันไปส่งเสริมให้ตัวคุณเนี่ยมองวันวันนั้นทั้งวันเนี่ยกลายเป็นวันที่แย่ไปทั้งหมด ก็คือผมจะแบ่งมาเป็น 4 ข้อนะผมอันนี้ก็คือเป็น 4 ข้อหลักๆ เลยที่มันคอยที่จะป้วนเปี้ยนอยู่ในสมองของเรานะผมเพื่อที่แบบจะย้ำเตือนเราว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่ดีพอวันวันนี้ยังไงมันก็กลายเป็นวันที่แย่สำหรับเรานะผมแน่นอนว่าถ้าคุณมี 4 อย่างนี้แน่นอนว่าคุณก็จะกลายเป็นคนที่แบบมองทุกสิ่งทุกอย่างแย่ไปซะทั้งหมด แต่ถ้ากลับกันนะผมถ้าคุณนั้นอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูดีขึ้นสวยงามขึ้น คุณก็แค่ทำตรงกันข้ามกับ4ข้อที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ แค่นั้นเอง นะผมส่วนข้อแรกก็คือไม่ชอบตัวเองนะผมแน่นอนว่าหลายครั้งนะผมที่เรานั้นไม่ว่าจะตื่นไปโรงเรียนหรือตื่นไปทำงาน เราก็กลับพบว่าโอ้โหวันนี้เราส่องกระจกแล้วเนี่ยเราไม่รู้สึกชอบตัวเองเลย เรารู้สึกว่าเรานั้นไม่ค่อยดูดีตรงนี้ เรารู้สึกว่าเรานั้นไม่ค่อยที่จะมั่นใจ คือแบบเราพยายามที่จะไม่ชอบตัวตนในส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเองนะผมแน่นอนว่าการทำอย่างนี้มันก็เปรียบเสมือนการที่คุณนั้นประณามตัวเองว่าตัวคุณเนี่ยยังไม่ดีพอ ตัวคุณเนี่ยยังไม่เป็นที่ต้องการของคนในสังคม แน่นอนว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมวันแย่ๆของคุณเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหแพร่ลามไปเรื่อยๆ มันเหมือนเชื้อไวรัสครับผม mindset แบบนี้ แน่นอนว่าถ้าคุณไม่เคยชอบตัวเอง มันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ชื่นชอบในการที่จะตื่นนอนมาเจอโลกใบนี้นะผมเพราะว่าเชื้อร้ายของการที่มันไม่ชอบตัวเองเนี่ยมันก็จะลามปามไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็จะไม่เคยชอบในสิ่งที่คุณนั้นมีดีอยู่แล้ว และแน่นอนว่าเมื่อคุณนั้นไม่เคยเห็นสิ่งที่คุณนั้นมีดีอยู่แล้ว มันก็ทำให้คุณเนี่ย ไม่เคยพอใจกับชีวิต ได้เลย นะผมและสุดท้ายมันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยโอ้โหไปพบเจอสิ่งแย่ๆอะไรมากมาย ในแบบที่คุณนั้นคาดไม่ถึงเลย อันนี้ก็คืออันตรายมาก อันนี้ก็คือผมอยากให้ลองจับความคิดตัวเองนะผมว่าคุณนั้นตื่นนอนมา หรือแบบมีช่วงไหนสักช่วงหนึ่งในแต่ละวันของคุณเนี่ยที่คุณนั้นรู้สึกอย่างนี้อยู่หรือเปล่าก็คือรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตัวตนของตัวเองในบางส่วนนะผมแน่นอนว่าตัวตนของพวกเรามันไม่มีส่วนไหนที่มันดีไปซะทั้งหมดอยู่แล้วมนุษย์เราประกอบด้วยความไม่สมบูรณ์แบบทั้งนั้นนะผมและด้วยความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าคุณนั้นต้องทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบถ้าคุณนั้นพยายามที่จะทำให้ตัวเอง perfect ตลอดมันก็เท่ากับว่าคุณนั้นหลอกตัวเองมันก็เท่ากับว่าคุณนั้นหยุดการเติบโตของตัวเองนะผมอันนี้ก็คือเป็นด้านคนละด้าน นะผมของความรู้สึกที่มันไม่ชอบตัวเองถ้าคุณไม่ชอบตัวเองหนักขนาดไหนก็ขอให้คุณนั้นโยนความไม่สมบูรณ์แบบของความเป็นมนุษย์เนี่ยไปให้กับไอ้ข้อสงสัยนั้นเยอะๆครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ชอบตัวเองเพราะว่าเรานั้นเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่เราหารู้ไม่นะผมคนคนนั้นที่เราเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็มีด้านที่เขาไม่ชอบตัวเองเหมือนกันเขาก็เหมือนกับเรามันไม่มีใครที่แบบจะโอ้โหสมบูรณ์แบบ perfect 100% มันไม่มีจริงๆครับและผมอยากให้พวกคุณนั้นได้ตระหนักถึงไอ้ความรู้สึกที่ว่าไม่เคยชอบตัวเองคือมันอันตรายจริงๆและมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงเลยถ้าคุณนั้นไม่จมดิ่งไปกับความรู้สึกนี้จริงๆนะผมส่วนข้อที่2ก็คือคุณเล่าเรื่องให้ตัวเองยังไงแน่นอนว่าถัดมาจากข้อเมื่อกี้นี้เลยก็คือคราวนี้ก็จะเป็นการปูพรมบทละครบทภาพยนตร์ให้กับตัวของคุณเองในแต่ละวัน นะผมคุณอาจจะตื่นนอนมาแล้วคุณอาจจะบอกกับตัวเองว่าโอ้โห เดี๋ยววันนี้ไปทำงานรถก็ติดเดี๋ยววันนี้ไปโรงเรียนก็เจอเพื่อนคนนั้นด่าเดี๋ยวก็เจอใครต่อใครบ่นนะผมอันนี้ก็คือเป็นการเล่าเรื่องให้ตัวเองอันนี้ก็คือโอ้โหอันนี้ก็เหมือนเป็นเชื้อร้ายเหมือนกันนะผมถ้าคุณนั้นเล่าเรื่องให้ตัวเองยังไงในแต่ละวันก่อนที่คุณนั้นตื่นนอนหรือแบบเล่าเรื่องส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณเนี่ยภาพรวมมันเป็นยังไงสุดท้ายนะผมไอ้เรื่องเล่าที่คุณเล่าให้ตัวเองเนี่ยมันก็จะค่อยๆหล่อหลอมกลายเป็นความจริงก็ความจริงเนี่ยส่วนใหญ่นะผมมันก็จะเหมือนเป็นภาพจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆนะผมที่มันต่อมาจากเรื่องเล่าที่เรานั้นเล่าให้ตัวเองอันนี้ก็คือผมชอบมากๆนะผมก็คือแบบดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันเขาก็ได้บอกนะครับว่าความเป็นจริงของโลกของเราเนี่ยเราไม่มีทางที่จะรู้แล้วก็จะไม่มีทางที่จะกำหนดมันได้ชัดเจนที่สุดแต่คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่กำหนดสิ่งพวกนี้ได้ชัดเจนที่สุดไม่ใช่การคาดการณ์ไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นพยายามคาดหวังจากตรงนั้นแต่เป็นสิ่งที่เรานั้นทำกับปัจจุบันแล้วก็เล่าเรื่องให้ตัวเองสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละที่จะประกอบภาพความจริงให้มันคล้ายคลึงกับโลกแห่งความเป็นจริงมากที่สุดนะผมมันก็จะประมาณว่าถ้าคุณนั้นเล่าเรื่องถ้าคุณนั้นเชื่อกับตัวเองยังไงสิ่งนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงหรือในสถานการณ์ที่คุณนั้นกำลังเจออยู่ตอนนี้ถึง 80% เลย ถ้าคุณตื่นนอนมานะผมแล้วคุณคิดว่าโอ้โหวันนี้มันเร่งรีบไปซะทั้งหมดเลยวันนี้ทำไมมันวุ่นวายแน่นอนว่าถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณกรอกข้อมูลเล่าเรื่องให้ตัวเองอย่างนี้นะผมมันก็เท่ากับว่าโอกาส 80% ของความเป็นจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้คือมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแน่นอนนะครับว่าไอ้ความวุ่นวายในชีวิตของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะผมและรวมไปถึงโชคชะตาร้ายๆที่เรานั้นพบเจอในแต่ละวันส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องเล่าที่เราเล่าให้ตัวเองนี่แหละครับส่วนข้อที่3นะผมอันนี้ก็คือคุณไปขยายสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้มากจนเกินไปแน่นอนว่าตัวเราเนี่ยเราควบคุมอะไรได้น้อยมากและหลักๆเลยเนี่ยอะไรที่มันอยู่นอกตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังคมวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งโลกภายนอกเนี่ยเราแทบทำอะไรกับสิ่งพวกนี้ไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราทำได้แน่ๆก็คือสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราไม่ว่าจะเป็นกรอบความคิดไม่ว่าจะเป็นการควบคุมทัศนคติของคุณแต่ผมแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นพยายามเอาความพยายามที่คุณนั้นควรจะควบคุมได้เนี่ยแล้วคุณเอาสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควบคุมได้เนี่ยกดไว้แล้วคุณคิดว่าคุณนั้นควบคุมโลกภายนอกได้แน่นอนว่าคุณก็จะเหนื่อยฟรีแล้วถ้าคุณนั้นโอ้โหถ้าแบบไล่มาจากข้อที่1ข้อที่2แล้วเนี่ยคุณไม่ชอบตัวเองคุณเล่าเรื่องให้ตัวเองแย่ๆแล้วคุณพยายามเอาความพยายามเอาความสามารถทั้งหมดของคุณเนี่ยพยายามที่จะไปควบคุมในสิ่งที่คุณนั้นควบคุมไม่ได้นะผมและสิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือคุณก็จะคว้าน้ำเหลวแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหนื่อยเป็นพิเศษเลยโอ้โหเหนื่อยเป็นพิเศษไม่พอนะผมแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรไปแล้วมันไม่เห็นมีอะไรได้เรื่องกลับมาเลยมันไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแน่นอนว่าอันนี้ตัวผมเนี่ยเป็นอยู่บ่อยๆนะผมก็คือตอนไหนนะผมที่ผมรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่แย่ผมพยายามที่จะอาละวาดนะผมเอาตัวเองเนี่ยไปควบคุมในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ไปซะทั้งหมดและสุดท้ายนะผมสิ่งที่ผมได้กลับมาผมยิ่งได้ความอึดอัดเพิ่มมากขึ้นผมยิ่งได้ความรู้สึกแย่ๆเพิ่มมากขึ้นนะผมเนี่ยจะชอบไปควบคุมสถานการณ์ชอบที่จะไปควบคุมปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติให้มันแบบเป็นไปตามที่เราคิดนะผมแน่นอนว่าเมื่อผมบ้าความ perfect ซะขนาดนั้นโอ้โหผมก็กลายเป็นคนที่เครียดเอามากๆเลยนะครับผมในตอนนั้นจนผมมาจับจังหวะได้ที่หลังว่าโอ้โหผมทำอะไรเกินตัวไปจริงๆผมไม่ควรที่จะทำอย่างนี้และพอเมื่อผมเนี่ยเอาพลังงานเอาความพยายามทั้งหมดที่ผมไปทุ่มให้กับโลกภายนอกเนี่ยเอามาทุ่มให้กับสิ่งที่ผมควบคุมได้จริงๆแน่นอนว่าสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมแต่เรารู้สึกว่าเรานั้นควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้มากกว่าเดิมจากโลกภายในจากความคิดจาก mindset ของเรานะผมอันนี้ก็คือเป็นความพยายามถ้าคุณโยนไปผิดที่แน่นอนคุณจะเหนื่อยแล้วคุณก็จะท้อแล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากความว่างเปล่าแต่ถ้าคุณเอาความพยายามมาโยนในสิ่งที่คุณนั้นสามารถควบคุมได้เต็มที่เลยคุณก็จะทำอะไรกับชีวิตของคุณเนี่ยได้ดีมากๆนะผมอันนี้ก็คือผมขอขีดเส้นใต้เลยนะครับความพยายามโยนให้ถูกที่ถ้าคุณโยนไปผิดที่แน่นอนว่าคุณไม่มีทางที่จะได้ สิ่งที่คุณต้องการและมิหนำซ้ำคุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่คุณไม่ต้องการเข้ามาหาตัวคุณเอง มากขึ้นเรื่อยๆส่วนข้อสุดท้ายนะผมข้อที่4คุณมองบางสิ่งด้านเดียวนะผมก็เหมือนกับเหรียญนะผมเหรียญมันมีหัวกับก้อยแต่คุณนั้นไปมองมันแค่ด้านหัวด้านเดียวแล้วคุณแค่แบบด่วนสรุปไปเลยว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญปลอมแน่นอนว่ามันไม่ได้สอดคล้องอะไรกับความเป็นจริงเลยทั้งที่เหรียญนี้มันคือเหรียญจริงๆมันไม่ใช่เหรียญปลอมแต่คุณคิดว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญปลอมเพราะว่าคุณเห็นมันแค่ด้านเดียวแล้วคุณก็โยนมันทิ้งไปปัญหาในชีวิตเราก็เหมือนกันครับบางครั้งเรามองมันแค่ด้านเดียว เรามองมันเหมือนกับว่าโอ้โหมันมีมุมเดียวเท่านั้นเลย มันไม่มีมุมอื่นให้มองเลย เหมือนแบบตอนที่คุณนั้นกำลังเริ่มทำอะไรสักอย่าง เริ่มอัดคลิปทำคอนเทนต์ เริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มออกกำลังกายจริงๆจังแน่นอนว่าถ้าคุณมองมันแค่ด้านเดียว คุณก็จะเห็นแค่ความล้มเหลว คุณก็จะเห็นแค่ความทรมาน คุณก็จะไม่พบการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าคุณนั้นลองขยับขยับมามองหลายๆแง่มุมเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่ชอบเนี่ย มันคือการเรียนรู้ของคุณทั้งสิ้นนะ และแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นยิ่งไม่เคยสังเกต มุมหลายๆมุมในสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่เห็นความพยายามของตัวคุณเลย ว่าตัวคุณเนี่ยมาไกลขนาดไหน มันเหมือนกับว่าคุณนั้นกำลังปีนผา คุณนั้นโอ้โหชื่นชมระหว่างทางสวยงามมาก แล้วคุณก็หันไปมองระยะทางที่คุณนั้นปีนขึ้นมา โอ้โห คุณปีนได้มาสูงระดับหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าถ้าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราพยายามเนี่ย ถ้าเรานั้นไม่เคยโฟกัสในสิ่งที่เราพยายามจริงๆ มันก็เหมือนกับว่าคุณนั้นหลับตา แล้วก็ปีนผาขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่คุณนั้นปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำเลย คุณไม่มองอะไรเลย และผมแน่นอนว่าคุณก็จะไม่สนุก และคุณก็จะท้อมากๆ เพราะว่าคุณไม่เห็นด้านที่มันสวยงามในสิ่งที่คุณทำเลยนะผมอันนี้ก็คือผมอยากให้ลองไปปรับใช้ดูนะผมก็คือหัดมองปัญหาของเราเนี่ยหลายๆด้าน และพยายามแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนว่าที่คุณมองด้านนี้ทำไมคุณถึงมองแค่ด้านนี้ด้านเดียว คุณอาจจะเอาความเชื่อเดิมๆมามอง คุณอาจจะเอาอารมณ์ของคุณเนี่ยมามอง หรือคุณอาจจะเอาแบบความเชื่อจากผู้คนคนอื่นเนี่ยที่เขาพูดกันปากต่อปากมามองสิ่งนี้ คนอื่นอาจจะมองว่าสิ่งนี้อันตราย คนอื่นอาจจะมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งเหลวไหล คนอื่นเขาอาจจะมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระ แต่มันมีตัวคุณเท่านั้นครับที่จะมองมันแค่ด้านเดียว หรือว่าคุณนั้นจะมองมันหลายๆด้าน คุณเลือกได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันมีค่าในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คุณจะเห็นค่ามันหรือเปล่า แค่นั้นเองโอเคนะผมและอันนี้ก็คือเป็น4หัวข้อนะผมจากบทความหนึ่ง นั่นก็คือวันวันนี้จะกลายเป็นวันที่แย่ทันที ถ้าคุณนั้นทำสิ่งพวกนี้ แน่นอนว่าสมการง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้วันนี้กลายเป็นวันที่ยอดเยี่ยม คุณก็แค่ทำตรงกันข้าม ข้อ1 ข้อ2 ข้อ3 ข้อ4 ที่ผมพูดมานี้แน่นอนว่า ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณนั้นไม่ชอบตัวเอง เล่าเรื่องให้ตัวเองแย่ๆ ขยายสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แล้วก็แบบ มองบางสิ่งบางอย่างแค่ด้านเดียว ถ้าคุณทำตรงกันข้ามกับ4ข้อนี้ แน่นอนว่าชีวิตของคุณมันก็จะเปลี่ยนทิศทางทันทีนะผมมันก็จะเปลี่ยนจากขั้วลบกลายเป็นขั้วบวก มันก็จะเปลี่ยนจากด้านมืดกลายเป็นด้านที่สว่าง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คุณนะผมว่าคุณนั้นจะเอียงไปฝั่งไหนมากกว่ากัน คุณจะเอียงไปฝั่งด้านลบ หรือคุณจะเอียงไปฝั่งด้านบวก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้รับรู้สักทีนะผมว่าวันแย่ๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ บางครั้งเนี่ยวันวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นวันที่แย่ แต่ความคิดของคุณต่างหากที่มันดึงดูดสิ่งพวกนี้ เข้ามาหาตัวคุณเอง